กราบสวัสดีพี่น้องชาวปากน้ำที่เคารพรักทุกท่านครับ กราบสวัสดีพี่น้องที่ติดตามชมทั่วทั้งประเทศครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชม VIP ที่อยู่ที่ดูไบด้วยครับ พี่น้องครับ เสื้อตัวนี้สีแดงครับ
นายก็บนลิงไหม
เสื้อทุกตัวที่ผมใส่ไม่ว่าสีดำสีขาวสีอะไรแท้จริงมันสีแดงอยู่ข้างในครับพี่น้องครับ พี่น้องครับมานั่งรอตั้งแต่6 โมงกว่า กว่าจะมาถึงโอ้โหรถติดมาก อย่างกับมางานช้าง พอมาถึงจึงรู้ว่าโอ้งานช้างจริงๆ ไม่น่าเชื่อแล้วครับ ไปประชุมสภาเช้ามืดไม่เคยรถติดนานขนาดนี้ครับ แต่มาสภาเสื้อแดงทีไรติดทุกที วันนี้ผมเตรียมเนื้อหาที่จะมาคุยพี่น้องเยอะแยะไปหมด แต่พอดีแกนนำมารอคิวเพียบ เลยต้องแบ่งๆกันไป และก่อนขึ้นมาเนี่ย มีพี่ชายผมคนหนึ่งเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาต้องไปงานวัด หนุ่มคนนี้เป็นคนธรรมะธรรมโมมากครับพี่น้องครับ เขาบอกเดี๋ยวเขาต้องไปงานวัดขอมาแซงคิวก่อแก้วก่อนสัก5 นาทีได้ไหม ผมบอกได้ครับพี่ ถ้าจะพูดขอแซงคิวก่อน5 นาทีได้ แต่ถ้าเข้าคุกไม่ต้องแซงนะ เอาละครับพี่น้องเพื่อไม่เสียเวลา ขอพบกับชายคนนี้นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ เป็นผู้ก่อการร้ายที่มีคดีติดตัว5 คดี ขาลมเป็นต่อ รูปรออย่างผมเป็นรอง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเลขารัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยแต่เที่ยวหน้าไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหน ขอเชิญพี่น้องพบกับคุณเจ๋งดอกจิกครับ
ขอบคุณ ท่านสสก่อแก้วพิกุลทอง คือตกลงกันว่าถ้ามติมหาชนว่าผมหล่อกว่าขอผมพูดก่อนครับ วันนี้การปราศัยเรียงตามความหล่อฮะ ใครหล่อพูดก่อนหล่อน้อยไปยืนไกลๆเดี๋ยวความหล่อจะเจือจาง พี่น้องครับผมต้องขอกราบประทานอภัยพรรคพวกที่อยู่ข้างหลัง ด้วยเหตุว่าต้องรีบไปงานวัด เดี๋ยววัดเลิกซะก่อน เดี๋ยวจะไม่ทัน ขอสัก5 นาทีเถอะ ด้วยเหตุว่าขณะนี้ มันมีเหตุหลายเหตุ หลายปัจจัยครับ ที่เอามา ผนวกและกำลังดำเนินการกับรัฐบาลของเรา พี่น้องคนแสดง ต้องเหนียวแน่น และมั่นคงกันไว้ เราบอกว่าเราจะแก้รัฐธรรมนูญแต่ไอ้พวกบ้ามันกล่าวหาเราจะแก้มาตรา112ดูสิครับ เราพูดเรื่องช้าง มันกำลังยัดข้อหาเรื่องควายให้เรา เราบอกว่าเราจะแก้รัฐธรรมนูญน้อยแน่ไอ้พวกซ้ายจรจัดทั้งหลาย ออกมาโผล่ตรงนั้นทีโผล่ตรงนั้นทีบอกว่าพวกเราจะแค่112เราไม่แก้ แต่ปล่อยให้เป็นเรื่องของนักวิชาการเขาวิพากษ์เรื่องของเขาเราไม่เกี่ยว แต่แอบเชียร์อยู่ในยะ ก็ว่ากันไปแต่ที่เราจะเร่งทำก็คือแก้มาตรา1291สิครับ พี่น้องที่เคารพครับ วันที่25โมเดลซ่าเขาใหญ่ ต้องรวมกันให้แดงเถือกทั้งเขาใหญ่สักล้านคนได้ไหม พูดกันตั้งแต่เที่ยงวันยันพรุ่งนี้เลย ไหวไหม ถ้าไหวต้องไปตั้งแต่24มิฉะนั้นรถติดถึงสระบุรีไม่รับผิดชอบนะ พี่น้องที่เคารพ การแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญซึ่งวิปลาสที่สุดตั้งแต่เคยเจอมา เป็นรัฐธรรมนูญที่เอามาจัดการพรรคเพื่อไทยตั้งแต่ไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนและเพื่อไทยเขาเรียกว่าใช้ศาลทหารและองค์กรอิสระ ศาลที่ว่านี่คือศาลการเมืองนะจ๊ะ ศาลการเมือง ทหารและองค์กรอิสระพยายามที่จะจัดการกับกฎหมายกับพรรคเพื่อไทยของเรา เออะก็นายกทักษิณเออะก็จะเล่นงานนายกทักษิณผมถามว่านายกทักษิณไปนั่งบนหัวกระบาลใครวะ ถึงจะรังเกียจรังชังนักทำประโยชน์มากมายแก่แผ่นดินไทยพวกอยู่ต่างหากไม่เคยทำประโยชน์อะไรเลยแต่จัดการเขาอิจฉาเขาใช่ไหม เขาเก่งกว่าดีกว่าเลยอิจฉาใช่ไหม ใช่ไหมไอหัวงอก ใช่ไหมไอหัวดำทั้งหลาย แก่แล้วไม่แก่เปล่าไอ้นี่แก่ลิ่งเลอะเทอะ ปล่อยให้บ้านเมืองมันเดินไปเถอะก่อแก้วครับถ้าเกิน5 นาทีช่วยสะกิดด้วยนะจ๊ะ กรุณาใช้มือสะกิดนะจ๊ะ วรชัยเหมะ จัดงานทีไรใหญ่ทุกทีรถติดโน่นยันบางปะกงแล้ว ผมก็เลยขออนุญาตพี่น้องตอนนี้ เป็นเลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านธนิตเทียนทอง ท่านเขาเมตตาผู้ใหญ่ทางไกลเมตตาทำงานเต็มที่ ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยให้พี่น้องได้สบายใจ เวลานี้กำลังตั้งทีมงานติดตามเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยว่าได้ 5,000 กันครบหรือยัง เพิ่งมาจากลำลูกกา วันนี้ไปแถวคลองทวีวัฒนาไปดูมา ปรากฏว่ายังไม่ได้จ่ายถามว่าทำไมไม่จ่ายเขาบอกว่าเขตมันของประชาธิปัตย์แต่คนเดือดร้อนเพื่อไทยสีแดงมันเลยยังไม่จ่าย หลายเขตเป็นอย่างนี้ครับ ผมบอกว่าอย่าเล่นเกม เอาประชาชนเป็นเครื่องต่อรอง 5,000 ต้องรีบจ่ายเนี่ยก่อนมาเนี่ยไปลำลูกกามานี่คราบน้ำยังอยู่แค่นี้เลย คราบน้ำยังอยู่แค่นี้ ผมบอกว่า ทำเรื่องมาให้หมดรวบรวมมาเขตไหนยังไม่จ่ายอำเภอไหนยังไม่จ่ายเดี๋ยวเจ๋งลงไปเอง นายกเขาเป็นห่วงนายกยิ่งลักษณ์เป็นห่วง เอาใจใส่ดูแลพี่น้องอนุมัติงบประมาณลงไป ให้กฟย.ให้ดูแลพี่น้องให้เรียบร้อยจ่าย 5,000 10,000 20,000 30,000 ให้เรียบร้อย อย่าชักช้าอย่าเล่นเกมเพราะฉะนั้นฝากไปยังผู้อำนวยการเขตต่างๆในกรุงเทพ และเขตต่างๆที่อยู่ในปริมณฑลและต่างจังหวัดต่างๆอำเภอต่างๆกรุณารีบจ่ายให้เรียบร้อยมิฉะนั้นเจอเจ๋งแน่พวกยูอะ ไม่จ่ายได้ไงชาวบ้านเดือดร้อนนายกเขาไม่จ่ายรัฐบาลเขาอนุมัติงบไปเรียบร้อยแล้วดึงกันอยู่ได้เมื่อกี้มาจากลำลูกกานะ มีคนมากระซิบบอกผม คุณเจ๋ง ที่เขาไม่จ่ายเพราะอะไรรู้ไหมนายกอบต.สีเหลืองแต่คนเดือดร้อนสีแดงเขาว่างั้น เขาบอกว่านายกเทศมนตรีของภูมิใจไทย แต่คนเดือดร้อนสีแดงเขาเลยดึงเกมไว้ให้จ่ายช้าสมน้ำหน้าอยากเลือกเพื่อไทยดีนักเขาว่าอย่างนี้นะ เอาเถอะครับไม่มีปัญหาเดี๋ยวจะตามลงไปดู ให้รู้กันเสียบ้างว่า อย่ายักแย่ยักยันอย่ายึกยักกับคนเสื้อแดงของเราเพราะคนเสื้อแดงคือคนของแผ่นดินไทยเว้ย เพราะฉะนั้นนายกเป็นห่วงมากฝากบอกพี่น้องทุกท่านนะครับพี่น้องแสดงที่ยังไม่ได้จ่ายตังค์ยังไม่ได้รับเงิน 5,000 บาทก็กรุณาคิดเสียว่าเป็นขั้นตอนการทำงานของพวกเขาไม่ใช่พวกเราถ้าพวกเราจ่ายเรียบร้อยแล้วแหละครับ นะ นายกเหนื่อยมากเหนื่อยต้องให้กำลังใจนายกตบมือให้นายกนะครับ เอาละครับผมใช้เวลาของก่อแก้ว5นาทีเพราะฉะนั้นกรรมการตัดออก5นาทีให้ก่อแก้วเหลือ10นาที ขอบคุณมากครับวันนี้มาเยี่ยมเยียนพี่น้องเจ๋งดอกจิกยังอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยพี่น้องมีปัญหาแวะเวียนไปเยี่ยมเยียนได้ไปพบทุกกรณี กรณีเดียวอย่าขอตังค์ก็แล้วกัน เพราะเวลานี้ ไม่มีเหมือนกันนะจ๊ะ <laughs> เรื่องร้องเรียนเรื่องปัญหาไปหาเลยนะครับขอบคุณมากครับวันนี้ขออนุญาตคุณก่อแก้วพี่กนทองขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวจะไปวัดมีงานวัดอยู่อีกงานหนึ่ง
ขอบคุณพี่เจ๋งนะครับไปวัดจริงๆนะอย่าไปวัดโพนะ พี่น้องครับ วันนี้เราพบกันในโอกาสแก้รัฐธรรมนูญ แก้ไม่แก้ครับพี่น้อง ลีลาเหลือกินเหลือเกิน พี่ดาช่วยผมหน่อยครับ แก้ไม่แก้ครับ พี่น้องครับ ทุกคนลงมติเป็นเสียงเดียวว่าแก้ พี่น้องครับผมไม่อยากแก้ครับ ผมอยากจับโยนทิ้งไปเลย ไอ้มันของโจร เราไม่เอาแต่แรกอยู่แล้วใช่ไหมครับ ไม่เอาของโจร เราไม่รับแต่แรกอยู่แล้วอยากจะโยนทิ้งทั้งฉบับแต่แรกอยู่แล้ว แต่เราฉีกไม่ได้ เพราะประเทศนี้ มันไม่รู้ยังไง เวลาคนเดียวฉีกรัฐธรรมนูญฉีกไม่ได้ ต้องโจรปล้นประชาธิปไตยเท่านั้นครับพี่น้องครับ เราอยากโยนทิ้ง เอาฉบับของประชาชนเข้ามาเลยแต่ก็ทำไม่ได้ มันมีขั้นตอนกฎหมายอยู่ วันนี้จะแก้รัฐธรรมนูญต้องไปแก้มาตรา 291 ตั้งสสรหรือสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญมาทำหน้าที่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ พี่น้องครับ วันนี้ชัดเจนว่าเราลุยแน่ไม่ฟังเสียงใคร ใครจะคัดค้านอย่างไรฉันไม่สนฉันเอาแน่ใครจะว่าไงก็เจอกัน เพื่อไทยบอกว่าแก้แน่ พรรคร่วมรัฐบาลบอกแก้แน่เสื้อแดงบอกแก้แน่นักวิชาการจำนวนมากบอกแก้แน่งั้นใครไม่แน่จริงอย่ายืนขวางทางนะเว้ย ผมจำได้ดีตอนทำประชามติรัฐธรรมนูญปี 2550 ตอนนั้นเราเสื้อแดงออกมาคัดค้านบอกไม่รับประชามติร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ บอกมันเฮงซวยเนื้อหามันไม่เป็นประชาธิปไตยเราไม่รับ แต่มีคนหลายกลุ่ม ออกมาล่อออกมาหลอกออกมาลวง บอกว่ารับไปก่อนเถอะ รับไปก่อนเดี๋ยวค่อยแก้ รับไปก่อนเถอะถ้าไม่รับเดี๋ยวคมช.ไม่รู้จะเอาร่างฉบับไหนมาใช้เดี๋ยวจะแย่กว่าเดิม ทหารก็มาขู่ บอกว่าคุณต้องรับถ้าไม่รับเจอดี แถมตอนทำประชามติก็มีการประกาศกฎอัยการศึกถึง30กว่าจังหวัด มันเป็นการทำประชามติภายใต้การล่อการหลอกการลวงการข่มขู่ทุกอย่าง สุดท้ายคนจำนวนหนึ่งบอกก็ต้องรับไป เพราะกลัว เพราะหลงผิดตามเขา เสียงจำนวนหนึ่งก็เลยมากกว่าเสียงที่ไม่อยากรับ นั่นคือวันนั้น แต่วันนี้คนที่เคยบอกว่ารับรับรับไปก่อนวันนี้กลับมีท่าทีบอกว่าอย่าแก้อย่าแก้อย่าแก้รัฐธรรมนูญไม่ผิดนักการเมืองผิดเขาพูดอย่างนั้นครับพี่น้องครับ นี่คือความเฮงซวย นี่คือความชั่วของคนบางคน หลอกลวงเราหลอกครั้งแล้วครั้งเล่า หลอกเหมือนกับว่าคนไทยนั้นกินหญ้า หลอกเหมือนกับว่าคนไทยจำไม่ได้ หลอกเหมือนกับว่าคนไทยหูตายังไม่สว่าง ไม่น่าเชื่อนะ ถึงวันนี้เขายังคิดว่าเรายังโง่อยู่นะพี่น้องนะ พี่น้องครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีเนื้อหามีการออกแบบหลายๆอย่างมันไม่ได้เรื่องมันเป็นปัญหา มันสร้างปัญหาให้กับประเทศไทยในทั้งโครงสร้าง อำนาจสามฝ่ายไม่สมดุลกัน อำนาจฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายตุลาการไม่สมดุลกันวันนี้ตุลาการมีอำนาจมากกว่าฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติ วันนี้ฝ่ายบริหารหรือรัฐบาล ก็มาจากการเลือกตั้ง นิติบัญญัติสสก็มาจากการเลือกตั้ง ฝ่ายตุลาการหรือศาลไม่ได้มาจากการเลือกตั้งไม่ได้ยึดโยงกับพี่น้องประชาชนแต่ฝ่ายที่ไม่ได้มาจากพี่น้องประชาชนกลับมีอำนาจเหนือฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารที่มาจากคนไทยทั้งประเทศครับพี่น้องครับ วันนี้ฝ่ายตุลาการไม่ใช่ศาลอย่างเดียวนะครับองค์กรอิสระทั้งหลายก็ล้วนมาจากศาลทั้งนั้นไปดูสิครับที่มาขององค์กรอิสระเกือบทั้งหมดมาจากศาลไม่ว่าศาลรัฐธรรมนูญปปช.กกต.เขียนว่าต้องมาจาก อดีตผู้พิพากษาอดีตอัยการ ส่วนใหญ่มาจากอย่างนี้ทั้งนั้นนะครับพี่น้อง มันเป็นปัญหา ไม่เห็นหรือครับในสมัยคุณสมัคร ทำกับข้าว สอนทำกับข้าวผ่านทีวี ถูกปลดออกจากนายกรัฐมนตรีไม่มีประเทศไหนนะครับในโลกนี้แต่มีประเทศนี้ประเทศเดียวครับพี่น้อง คน14ล้านคนเลือกมา เจอปปช9คนถอดถอนออกครับด้วยข้อหาทำกับข้าวผ่านทีวีเท่านั้นเอง ประเทศนี้บ้า สอนทำกับข้าวถูกปลด สั่งฆ่าประชาชนปีกว่าๆไม่ถูกปลดเลยครับพี่น้อง มันเกิดอะไรขึ้นครับพี่นี่ มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย มันไม่น่าเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นในประเทศไทยมันเป็นปัญหาจากรัฐธรรมนูญตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ สิ่งเหล่านี้เราต้องดำเนินการแก้ไขให้มันถูกต้อง รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีการออกแบบมาไม่ถูกต้องแต่แรก เป้าหมายในการออกแบบรัฐธรรมนูญฉบับนี้ มีไว้เพื่อป้องกันคุณทักษิณชินวัตรและเครือข่ายเข้ามามีอำนาจรัฐครับพี่น้องครับ ถึงเข้ามามีอำนาจรัฐ เขาก็จะจัดการถอดถอนเล่นงานโดยง่ายคือสามารถล้มรัฐบาลโดยง่ายนั่นเองครับพี่น้อง ก็ไปดูคุณสมัครดูคุณสมชายเป็นตัวอย่างสิครับ ไม่น่าเชื่อครับ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่เป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ แทนที่จะร่างออกมาสวยงาม เหมือนเวลาสร้างบ้านพี่น้อง เราต้องสร้างบ้านให้มันสวยงามสมดุลทุกอย่าง ไอ้นี่ไม่ครับเขียนมาเลยหน้าต่างข้างขวาต้องใหญ่กว่าหน้าต่างข้างซ้าย เสาหลังต้องใหญ่กว่าเสาข้างทั้งข้างทั้งคู่ จั่วหน้ากับจั่วหลังต้องไม่เท่ากัน บ้านมันบิดเบี้ยวไปหมดครับ เพราะอะไรเพราะว่าเขาต้องการกีดกันทักษิณชินวัตรและเครือข่ายไม่เข้ามาถืออำนาจรัฐ เพราะว่าเขามองว่าทักษิณเก่งเกินไป เลือกตั้งกี่ครั้งกี่ครั้งคู่แข่งสู้ไม่ได้เลย ไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้แล้ววะเขียนรัฐธรรมนูญอย่างนี้เลยเขียนหน้าด้านด้านป้องกันทักษิณและพวกไม่เข้าสู่อำนาจรัฐ เพื่อให้พรรคคู่แข่งได้มีโอกาสได้เป็นรัฐบาลบ้าง ไม่น่าเชื่อครับ ประเทศไทยมันเป็นอย่างนี้ คนเก่งๆถูกห้ามเข้ามาเป็นรัฐบาลถูกห้ามไม่เป็นนายกรัฐมนตรีเอาคนห่วยๆไม่มีความสามารถมาเป็นรัฐบาลครับพี่น้อง คนที่มีวิชั่นมีวิสัยทัศน์มีความสามารถขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้าเขาไม่ให้มาเป็นนายก เอาเด็กเมื่อวานซืน คิดนโยบายอะไรคิดไม่ออกแค่ช่างไข่ยังไม่ต้องไปจ้างฝรั่งตั้ง69ล้านบาท แล้วอย่างนี้อยากเอามาเป็นรัฐบาล แล้วอย่างนี้ประเทศไทยได้อะไรคนไทยได้อะไรเสียเวลาเสียอารมณ์เสียอนาคตไปเปล่าๆมันเป็นอย่างนี้ครับ ในเมื่อเป้าหมายเขาบอกแล้วเขาไม่เอาทักษิณเขากีดกันทักษิณทุกอย่างที่เขาออกแบบมามันเลยผิดเพี้ยนไปหมดครับพี่น้อง มันผิดไปหมด ตั้งแต่ มีการร่างรัฐธรรมนูญให้มีการสรรหาสว74คน เลือกตั้ง76คนทำไมต้องสรรหา74คน เพราะว่าสวมีอำนาจในการแต่งตั้งและถอดถอนนักการเมืองและกรรมการองค์กรอิสระสวมีอำนาจแต่งตั้งและถอดถอน เขาเองต้องการให้องค์กรอิสระเป็นเครื่องมือทางการเมืองในการทำลายเครือข่ายของทักษิณ สมัครก็โดนสมชายก็โดนวันนี้คุณยิ่งลักษณ์ไม่รู้จะโดนอีกหรือเปล่า เขาใช้พวกนี้เป็นเครื่องมือทางการเมือง เวลาชาวบ้านใจไปถอดถอนพวกนี้เนื่องจากทำหน้าที่บิดพลิ้วไม่ตรงไปตรงมาก็ถอดถอนไม่ได้เพราะเขากุมสภาพสวไว้สวต้องมีจำนวนอย่างต่ำ3 ใน 5 หรืออย่างน้อย90 ใน 150 คนจึงจะถอดถอนกรรมการองค์กรอิสระได้ แต่สว74 คนมาจากพวกเขาครับพี่น้องครึ่งหนึ่งครับ แล้วอย่างนี้จะไปถอดถอนพวกเขาได้ไงครับพี่น้อง งั้นไอ้พวกองค์กรอิสระก็สามารถใช้อำนาจอย่างไม่บรรยะบรรยัง เห็นไหมครับ เราเห็นพวกนี้ใช้อำนาจอย่างไม่บรรยะบรรยังสองมาตรฐานมา 2-3 ปีแล้วเราทำอะไรเขาได้ไหมครับ ถอดถอนก็ได้ไหมครับ ไม่ได้เลย นี่คือเขาวางแผนไว้แต่แรกอยู่แล้ว เขาวางการร่างรัฐธรรมนูญเพื่อกุมสภาพไว้หมด นี่คือปัญหาครับ ประเทศไทยถ้าไม่แก้รัฐธรรมนูญ ไอ้องค์กรเหล่านี้นะครับจะทำหน้าที่เป็นเครื่องมือทางการเมืองในการทำลายรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง อย่างวันนี้ ผมเองจะจดจ่อเรื่องที่ฝ่ายค้านยื่นในศาลรัฐธรรมนูญตีความเรื่องพระราชกำหนด2ฉบับ ที่นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ได้ออกมา เพื่อขอกู้เงินเพื่อไปแก้ปัญหาน้ำท่วม พรกฉบับหนึ่งขอกู้เงิน 350,000 ล้านในการทำสิ่งต่างๆเพื่อป้องกันน้ำท่วมไม่ว่าทำเขื่อนทำคันดินรอกคูน้ำต่างๆทำประตูน้ำทำฝายทำอะไรทุกอย่าง ปรับปรุงระบบสูบน้ำปรับปรุงระบบฟลัดเวย์ทำทุกอย่างภายใต้วงเงิน 350,000 ล้าน ถ้าไม่ทำวันนี้ อีกไม่กี่เดือนฝนตกทำไม่ทันหรอกครับ ทำไม่ทัน ประชาธิปัตย์ไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าเรื่องนี้ไม่จำเป็นไม่เร่งด่วนให้รอพระราชบัญญัติงบประมาณปี 2556 นั่นหมายถึงว่าจะใช้เงินได้ก็ต้องตุลาคมเป็นต้นไปครับพี่น้อง ตุลาคมเป็นต้นไป น้ำมันจะมากรกฎาสิงหากันยาอยู่แล้ว คุณบอกว่าให้รอตุลาคมเป็นต้นไป และถ้าน้ำท่วมอีกทีจะทำยังไงครับ จะทำยังไง มันแปลกครับ รัฐบาลมีหน้าที่บริหารประเทศรับผิดชอบต่อปัญหาของพี่น้องประชาชน รัฐบาลมองว่าเรื่องนี้จำเป็นเร่งด่วน ไม่เร่งด่วนได้ไงปีที่แล้วเนี่ยคนหนีน้ำไปครึ่งกทม ลูกไปอยู่ที่หนึ่งเมียไปอยู่ที่หนึ่งผัวไปอยู่ที่หนึ่งต้องอยู่เฝ้าที่ทำงานไปไหนไม่ได้หนีน้ำท่วม รถไปจอดตามโทเวเต็มไปหมดหนีน้ำท่วม ทุกบ้านมีทรายกันน้ำเต็มไปหมดหนีน้ำท่วมสินค้าขาดเพราะว่าคนแย่งตุนอาหารเพราะว่ากลัวน้ำท่วม ทุกคนอยู่ในความตื่นตระหนกคนครึ่งประเทศ54จังหวัดถูกน้ำท่วมไร่นา11ล้านไร่ถูกน้ำท่วมความเสียหาย 1.4 ล้านล้านบาทถูกน้ำท่วม แล้วมันไม่เร่งด่วนได้ไงมันไม่จำเป็นได้ยังไง รัฐบาลจะแก้ปัญหา ฝ่ายค้านบอกว่าไม่เร่งด่วน ไม่เร่งด่วนพ่อมึงเดียว ผมพูดในฐานะตัวแทนคนถูกน้ำท่วมทุกคนในวันพี่น้องต้องขึ้นมาอยู่บนหลังคาบ้านหนีน้ำท่วมนอนบนหลังคากินบนหลังคา ในวันที่พี่น้องต้องขึ้นอพยพหนีทุลักทุเล ในวันพี่น้องต้องแยกครอบครัวแยกย้ายกันอยู่เพื่อลี้ภัยชั่วคราว ในวันที่พี่น้องเจ็บปวด ความรู้สึกเหล่านั้นยังจำฝังใจพี่น้องคนไทยทุกคน แต่ฝ่ายค้านทำไมไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดของพี่น้องคนไทยตั้งครึ่งประเทศล่ะครับ หรือคุณไม่สนใจอะไรเลยถึงเวลาน้ำท่วมคุณก็เที่ยวคุณก็หนีไปเที่ยวมันดีอีกครั้งใช่ไหม วันนี้ถ้าศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าพรกฉบับนั้น เป็นเรื่องไม่เร่งด่วน รัฐบาลอาจต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกครับ และพี่น้องลองคิดดู หน้าที่ในการแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนเป็นของรัฐบาลหรือเป็นของศาลรัฐธรรมนูญครับ ใครต้องรับผิดชอบต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับ เวลาบริหารไม่ดีใครถูกด่าครับ รัฐบาลถูกด่า เวลาแก้ปัญหาไม่ได้รัฐบาลถูกด่าเวลาชาวบ้านเดือดร้อนรัฐบาลก็ต้องไปแก้ไขต้องไปดูแล วันนี้รัฐบาลต้องเป็นผู้ตัดสินว่าปัญหาที่เร่งด่วนปัญหาที่จำเป็นปัญหาที่ต้องทำทันที ฝ่ายบริหารต้องเป็นผู้ตัดสินไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญมาเป็นผู้ตัดสินครับพี่น้อง แต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้เขียนเปิดช่องทางให้ศาลรัฐธรรมนูญเข้ามาแทรกแซงการทำงานของฝ่ายบริหารได้ครับพี่น้อง นี่คือปัญหา และพอแทรกแซงเสร็จก็บอกว่าพรก.นี้ไม่ผ่าน คุณต้องรับผิดชอบทางการเมืองด้วยกันเรา ถามสิครับ การพิจารณาเรื่องอะไรก็แต่ว่าเร่งด่วนหรือไม่เร่งด่วน มันเป็นวิจารณญาณของคนที่รับผิดชอบปัญหานั้น ไม่ใช่บุคคลที่สามบุคคลที่สี่ วันนี้บุคคลที่สามมาเสือกบอกว่าไอ้นี่อาจจะไม่เร่งด่วนคุณผ่านไม่ได้ แล้วอย่างนี้ประเทศจะไปได้ยังไงครับพี่น้อง เราจะไปรอดได้ไงครับ พี่น้อง15 ล้านคนเลือกมาเดี๋ยว9คนนั้นก็ ถอดถอนอีก เลือกมากี่ครั้งเขาก็ถอดถอนอีก นี่คือปัญหาของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่เราเห็นอยู่ว่ามันต้องแก้อย่างเดียวถ้าไม่แก้ก็โยนทิ้งเท่านั้นครับพี่น้องครับ มันมีหลายเรื่องหลายราวแต่เดี๋ยวเพื่อนๆสมาชิกแกนนำทั้งหลายเขาจะมาเล่าพี่น้องฟังว่าทำไมเราต้องแก้ วันนี้ถ้าไม่แก้ประเทศเดินหน้าไม่ได้ วันนี้ถ้าไม่แก้ฝ่ายบริหารที่มาจากคนไทยทั้งประเทศ จะถูกเขาเล่นงานเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถ้าเป็นฝ่ายเดียวกันฝ่ายพวกเขา ฆ่าคนด้วยแล้วไม่เป็นไรอยู่ต่อไปไอ้น้อง โกง 30% ก็แล้ว 50% ก็แล้วไม่เป็นไรหลับหูหลับตาอยู่ต่อไปเถอะน้อง คนมาชุมนุมขับไล่300,000 ก็แล้ว500,000ก็แล้ว700,000ก็แล้วล้านคนก็แล้วไม่เป็นไรอยู่ต่อไปเถิดน้องผมเชียร์ ถามแล้วอย่างนี้ประเทศจะไปได้ไงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อรัฐธรรมนูญมันมีปัญหามีทางเดียวก็ต้องแก้ที่ต้นเหตุแก้ที่ปัญหาแก้โดยไม่ต้องสนใจใครมากันแก้ลูกเดียวพี่น้อง วันนี้ผมไม่ได้ห่วงเรื่องแก้ครับพี่น้อง แต่แก้แล้วเราจะเขียนรัฐธรรมนูญยังไง เพื่อปกป้องป้องกันไม่มีใครมาฉีกรัฐธรรมนูญซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับพี่น้อง เรื่องนี้ต่างหาก ไม่ใช่เขียนไปสวยหรูออกแบบเท่งเดียวกันดี พอแก้ไปแล้วปีสองปีมีคนมาฉีกอีก ถ้าอย่างนี้น่าห่วงครับ อย่างนี้เหนื่อยเปล่างั้นครั้งนี้แก้แล้วต้องเขียนเพื่อป้องกันไม่ใครมาฉีกได้ใช่ไหมครับ นั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องช่วยกันบอกสสรว่าช่วยเขียนป้องกันไว้ด้วย ถ้าใครฉีกแล้ว พอเราเป็นประชาธิปไตยให้คนฉีกรัฐธรรมนูญต้องรับผิดชอบต้องจับไปประหารลูกเดียว นั่นคือสิ่งที่เราต้องช่วยป้องกัน และสิ่งที่เราต้องช่วยกันทำพี่น้องครับ วันนี้เราไม่มั่นใจว่า พอคุณยิ่งลักษณ์ทำงานแก้ปัญหาระดับหนึ่ง ฝ่ายตรงข้ามที่เขาทนไม่ไหวไม่อยากให้คุณยิ่งลักษณ์อยู่นานๆเขาอาจจะล้มกระดานอีกเมื่อไหร่ก็ได้ เขาอาจจะยึดอำนาจอีกเมื่อไหร่ก็ได้ เขาอยากได้ตูดคุณยิ่งลักษณ์ออกจากตำแหน่งเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถามว่าพี่น้องจะยอมไหมครับ ยอมไหม ไม่ยอม ผมก็ไม่ยอม วันนี้ผมบอกเลย ถ้าใครยึดอำนาจ ตายเป็นตาย พอกันทีถอยหลังมา5 ปีแล้ว วันนี้ถ้าต้องตายเพื่อให้ประเทศไทยหลุดพ้นผมจะยอมตายผมจะไม่ใครยึดอำนาจอีกที ถึงวันนั้นถ้าเราจำเป็น ถ้าเราต้องออกมาต่อสู้ขัดขวางการยึดอำนาจขอให้พี่น้องเสื้อแดงทั้งประเทศออกมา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  ท่านพี่น้องครับขอกราบขอบพระคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจ ที่ตั้งใจมุ่งมั่นอย่างเด็ดเดี่ยวที่จะทำให้ประเทศนี้หลุดพ้นวังวนของความชั่วร้าย เราจะยืนหยัดต่อสู้ต่อไปเคียงบ่าเคียงไหลจนกว่าประเทศนี้จะได้รับชัยชนะและนำความสุขกลับคืนสู่สังคมไทยอีกครั้งนึงครับสวัสดีครับ
ครับท่านสสก่อแก้วพิกุลทองครับ กับสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะครับที่พวกเรารู้จักกันดีในฐานะแกนนำของนปชนะครับขออนุญาต